สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแหม่มก็ยืนอยู่ที่สาขาสนามบินนั่นเองนะคะ หรือว่าศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะสำหรับวัยรุ่นนะคะที่อยากสร้างตัวสร้างอนาคตนะคะ มองหารถทำงานทำเงินออกไปใช้วิ่งงานนะคะ วันนี้น้องแหม่มมีมาให้เลือกเยอะเลยนะคะ ใครดูคลิปนี้น้องแหม่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube น้องแหม่มให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูในส่วนของรถทำงานทำเงินขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวตู้ทึบเชิงพาณิชย์นะคะ ตู้ความสูงมาตรฐานนะคะ เราใส่ตู้ใหม่ให้ทุกคันจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย หรือจะเป็นรถคอกรั้วเพลาลอยนะคะ บรรทุกน้ำหนักได้ถึง ห้า ตัน จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะคะพอมีงานช่วงล่างจัดหนักจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหนบซาแรกตรงเตงโชคควายคู่นะคะ มีมาให้ครบ หรือจะเป็นรถที่เอาใจสายลุยทำสวนนะคะ ขนส่งพืชผักผลไม้ตอนเดียว โฟร์ วิว สี่คูณสี่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Revo Isuzu D-Max หรือ Mitsubishi Titan นะคะ อันนี้ก็สามารถนะคะเข้ามาแวะเวียนดูกันได้นะคะ หรือจะเป็นรถตู้แห้งตู้เย็นนะคะ ก็มีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คันกันเลยทีเดียวสำหรับลูกค้าที่อยากได้ เดือนนี้โปรโมชั่นของเรานะคะ ก็จองเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ยังไม่หมดเรามีช่วยผ่อน ห้า เดือน หรือว่าส่วนลดมูลค่ามากกว่า ห้าพัน บาทให้ด้วยนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้งหรือว่า สามหมื่น กิโลนั่นเองนะคะ ดอกเบี้ยก็ถูกมากนะคะ ง่ายๆเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นขับฟรีไปเลยยาวๆ เก้าสิบ วันนั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถไปวิ่งงานสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ ใครเข้าดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ให้น้องแหม่มด้วยนะคะ หรือใครที่อยากจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด หรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สอง นะคะ เซฟเบอร์แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลย เดี๋ยวน้องแหม่มจะพาไปชมรถกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีรถคันไหนรุ่นไหนถูกใจคุณลูกค้ากันบ้างค่ะ นี่นะคะ มาเริ่มกันที่รุ่นแรกคันแรกกันเลยกับ Toyota Revo นะคะ เป็นรถคอกรั้วเพลาลอยของเรานะคะบรรทุกน้ำหนักได้ถึง ห้า ตัน จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยนะคะ ล้อแม็กคู่หน้ามีมาให้ครบ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอยนะคะ บรรทุกน้ำหนักได้ถึง ห้า ตันนี่ใครชอบคันไหนรุ่นไหนนะคะ คอกรั้วนี่เลย ความสูงมาตรฐานนะคะ สิบ ชั้นครึ่ง จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย เป็นเนินแป๊บน้ำเงินแซมเลตนะคะ ส่วนล้อหลังก็เป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอยแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างนี่บอกเลยก็จัดหนักจัดเต็มนะคะเดี๋ยวดูช่วงล่างนิดนึงค่ะสำหรับคอกรั้วเพลาลอยของเรา นี่นะคะสำหรับคอกเพลาลอยของเราช่วงล่างคือไม่ว่าจะเป็นแหนบสาแหรกตรงเตงโช้คนะคะมีมาให้ครบอันนี้ก็จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ หรือใครที่เป็นสาย ดีแม็ก นะคะนี่บอกเลยคันนี้สวยมากน้องยังว่างอยู่นะคะนี่คันนี้สวยมากนะคะจะเป็น Isuzu D-Max เครื่อง สามพัน แต่งล้อแม็กมาให้นี่ทั้งสี่ล้อเลยสำหรับคันนี้ได้ล้อแม็กทั้งสี่ล้อนะคะรถก็จะเป็นตัวสีขาวคอกรั้วนี่ให้ดูเลย โอ้โหล้อสวยมากสำหรับคันนี้ ด้านหลังนะคะก็แต่งเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้ด้วยนะคะ ใครที่เป็นสายบรรทุกหนักนะคะ วิ่งขนขนผัก ขนผลไม้จากต่างจังหวัดไปส่งอีกต่างจังหวัดหนึ่งบอกเลยว่าคอกรั้วเพลาลอยของเราตอบโจทย์มากนะคะ ใครที่สนใจก็รีบยกหูเลย ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด นะคะสำหรับ ใครที่อยากได้เป็น ตู้ทึบก็มีนะคะนี่เลย ขนส่งพัสดุเคอรี่แฟลตไปรษณีย์ ต่างๆนะคะตู้ทึบก็ ความสูงมาตรฐานนะคะเป็นตู้ใหม่แกะกล่องทั้งหมดเลยนี่ให้ดูจอดกันเป็นขบวนแบบนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Revo หรือ ดีแม็ก สีขาวสีเทาดำนะคะมีให้เลือกตั้งแต่ปีสิบแปดจนถึงปียี่สิบสองเลยราคาเพียง สี่แสน สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเริ่มต้นก็ผ่อน เจ็ดพัน ถึง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะแต่งล้อมงล้อแม็กมาให้ทุกคันนะคะไม่ต้องห่วง ด้านหลังนะคะแต่งเหล็กเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้นะคะตู้ก็ความสูงสองเมตรสิบนะคะ สวยงามมากอยากได้คันไหนรุ่นไหนก็รีบจับรีบจองนะคะจองวันนี้เพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นจ้ะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับเสรีไทยรถสวยนะคะเรามีธนาคารรองรับมากมายหลายแบงค์เลยนะคะไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีอาชีพอะไรนะคะกรีดยางจ้างตัดปาล์มจ้างก็สามารถออกได้นะคะ นี่นะคะสำหรับตู้ทึบเชิงพาณิชย์ของเรา รองรับน้ำหนักบรรทุกน้ำหนักได้ถึงสามตันนะคะสำหรับตู้ทึบ จอดกันเป็นขบวนแบบนี้เลยนะคะสำหรับเสรีไทยรถสวยของเรานะคะหรือว่าศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาฝั่งนี้เอาใจ สายทำสวนเกษตรกรกันหน่อยนะคะ ใครที่มองหารถตอนเดียว โฟร์ wheel อยู่นะคะ สี่คูณสี่ ของแต่งมูลค่ามากกว่า ห้าหมื่น บาทเลยนะคะสำหรับ โฟร์ wheel ของเราไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กลายลูกโม่นะคะ ยาง ยางนี่คือยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ บันไดด้านข้าง ก็แบบใหม่เลยนี่ดูเลย ยังไม่ได้แกะถุงเลยนะคะ นี่เราใส่ใหม่นะคะสำหรับของแต่งด้านหลังนะคะ กันชนท้ายพร้อมที่ลากจูง ก็มีให้ครบทุกคันนะคะนี่ แล้วก็มีให้เลือกหลายแบรนด์เลย ไม่ว่าจะเป็น Toyota Revo Isuzu D-Max Mitsubishi Triton นั่นเองนะคะ นี่ ชอบคันไหนรุ่นไหนนะคะ ก็รีบโทรเลย ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า แปดแปดเจ็ดเจ็ด นะคะ ปรึกษาได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่าโทรมาปรึกษาเรื่องเอกสารได้นะคะสำหรับ โฟร์ wheel ก็ราคาเริ่มต้น สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้เลยไททันของเราตัวนี้จะเป็นปี ยี่สิบ นะคะ หรือใครที่เป็นสาย D-Max นี่คันนี้ บอกเลยว่าได้คุ้มเลยคันนี้ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กลายลูกโม่แม็กใหม่ยางใหม่ยางแม็กซิสอย่างดีนะคะ พร้อมลุย หรือจะเป็นบันไดด้านข้างกันชนท้ายนะคะ และที่สำคัญได้ซุ้มล้อแบบนี้มาด้วยนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ขอไปขอไปนะคะ คันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นปี ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ สวยมาก นี่ และที่สำคัญนะคะ ของเราลูกค้าเห็นด้านหลังไหมคะ เรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองนะคะสำหรับลูกค้าคนใดที่ออกรถไปแล้ว อยากจะเข้ามาเช็คก็เข้ามาได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วก็เดือนนี้อย่างที่น้องแหม่มแจ้งไปเรามีโปรโมชั่นนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีสามครั้ง สามหมื่นกิโลนะคะ เข้ามาถ่ายได้เลยนะคะ หลังจากออกรถไปแล้วสองครั้งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ใครที่อยากได้นะคะ อยากได้ออกไปวิ่งงานสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ หรือว่าจะเป็นกระบะแคบนะคะ นี่ที่จอดอยู่ด้านหลังกระบะแคบเราก็มีนะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo ของเรานะคะ ราคาก็เริ่มต้นเพียงแค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะเป็น D-Max ก็มีนะคะ แต่งซิ่งทั้งคันขวัญใจ All New หนึ่งจุดเก้า นะคะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สอบถามได้หมดเลย ไม่ได้ขายแค่รถทำงานทำเงินอย่างเดียวนะคะสำหรับเสรีไทยรถสวยของเรา นี่นะคะ ให้ดูตรงนี้ location สำหรับลูกค้าคนใดที่อยากจะผ่านไปผ่านมานะคะ อยากจะเข้ามาแวะเวียนแวะชมก็ได้เลยนะคะ สาขาที่สองของสุราษฎร์ธานีนั่นเอง อยู่ทางไปสนามบินนะคะสำหรับเสรีไทยรถสวยของเรา ใครที่สนใจก็แวะเวียนกันเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับรถที่น้องแหม่มพามารีวิววันนี้นะคะ ก็ทั้งรีวิวรถแล้วก็ให้ชมบรรยากาศ แล้วก็ให้ดูสถานที่นะคะ ว่าเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินของเราอยู่ตรงไหนนั่นเองสำหรับลูกค้าที่อยู่จังหวัดสุราษฎร์หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถ จะเข้ามาดูรถก็โทรหาน้องแหม่มได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า แปดแปดเจ็ดเจ็ด นะคะ มาไม่ถูกเดี๋ยวน้องแหม่มส่ง location ให้นะคะ add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์เก้าสาม เจ็ดห้าสาม เก้าสี่เจ็ดสอง นะคะ หรือใครอยากจะจองผ่านออนไลน์นะคะ รับรองว่าเห็นรถแล้วสวยถูกใจแน่นอนไม่มีผิดหวังนะคะ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและที่สำคัญไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ รถสวยรถดีและมีคุณภาพต้องเสรีไทยรถสวยนะคะ ออกรถไปไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจนะคะ จองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ออกรถเดือนนี้รับโปรช่วยค่างวดไปเลย ห้า เดือน ส่วนลดมูลค่ามากกว่า ห้าพัน บาทนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้งหรือว่า สามหมื่น กิโล ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะขับฟรียาวๆไปเลย เก้าสิบ วัน ลูกค้าประวัติดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถเริ่มต้นแค่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ก่อนจากกันไปขอแจ้งเบอร์อีกสักหนึ่งครั้งนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า แปดแปดเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์เก้าสาม เจ็ดห้าสาม เก้าสี่เจ็ดสอง ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย บ๊ายบาย